สมาชิก FC ทุกท่าน คลิปนี้ เราก็มาเบิ่งแนวทาง หวยหุ้น ฮั่งเส็งเช้าพี่น้อง ของวัน ที่ 6 กันยายน เมื่อวาน ผลฮั่ง ก็ออก 32485 ออก 32485 เจาะบ่แตกพี่น้องเจ็บเจาะบ่แตก แต่สายรูด ก็ยังมาอยู่มาสองสายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูดมาพี่น้องแต่ว่าเจาะบ่แตกเจาะบ่ผ่าน สำหรับมื้อนี้ เราก็จะมาเบิ่งแนวทาง ฮั่งของวันที่ ฮั่งเส็งเช้าของวันที่ 6 กันยายนพี่น้อง ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางถ้าชอบก็จังตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เฮากัน เน้นรูดพี่น้อง เน้นตัวรูด รูดเอาทุน ชุดเจาะถ้าแตกก็ถือว่า เป็นกำไรพี่น้อง ก็มาเบิ่งกันเลยแนวทางฮั่งเส็งเช้าของวัน ที่ 6 กันยายน ชุดเจาะ2ตัวบนล่าง จะมี 57 58 57 58 53 54ซ้ายวิ่งซ้ายรูด กระเด็น5เด่น5ตัวร่องก็6พี่น้อง ถ้าบ่ชอบตัวเด่นก็เอาตัวร่องไปจับ ก็จะได้ 67 68 63 64ก็ประมาณนี้พี่น้องอันนี้คือแนวทาง หวยฮั่งเส็งเช้าของวันที่ 6 กันยายนพี่น้อง ถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก็โชคๆมันๆทุกคนครับ